สมหวังสามชัยวิเศษสุขพบกับมอสตาฟาอามันจากอิหร่านมันไม่มันเดี๋ยวรู้ครับโอ้โหจิ้มลำตัวครับ สมหวังครับจะเอาคืนครับแข้งซ้ายไม่โดน
มีศอกครับโอ้โหแกหาจังหวะฟันได้ใช้ศอกได้ดีมากครับ พยายามหาจังหวะฟันคืนเหมือนกันครับสมหวังครับ
โอ้โห โอ้ถูปลายยกครับเดินเข้ามาฟันอีกแล้วครับสมหวังครับจะเอาให้แตกให้ได้ครับเอาหลุดครับมอสตาฟาก็ใช่ว่าจะรับเฉยๆครับมีคืนมาตลอดหวดไปครับแข้งขวาโอ้เดินทื่อๆเข้าไปครับอ้าวเสียหลักครับล้มลงไป
ของถนัดครับศอกอีกทีหนึ่งครับ โอ้ตอนนี้นี่โหมตีครับขยมแล้วครับ ตอนนี้นี่ขยมครับทางด้านสมหวัง กอดเอาไว้ครับมอสตาฟารอกรรมการแยก วงในไม่เอาครับขอสู้วงนอกดีกว่า
พยายามจิ้มลำตัวครับแต่ว่าสมหวังตอนนี้ครับโอ้โหเดินประชิดติดในครับลากมาตี ตีซ้ายตีขวาตีหน้าตีหลังขอให้ตีไว้ก่อนครับ ไม่ต้องแต่งตัวกันนานครับมวย3ยกฟันศอกไปครับศอกซ้ายกอดมาโอ้โหเหวี่ยงครับแรงยังเยอะครับมอสตาฟา
ช่วงปลายยกที่2ครับ โอ้ยกนี้เดินได้ดีเลยนะครับเอ้า ก้มลงไปล็อกเข่าครับ มอสตาฟากระชากเหลี่ยมครับ หักล้มลงไปไกลครับมาจากอุบลครับก็ต้องเต็มที่หน่อยแล้วครับ ตัดลำตัวครับ เตะอีกทีหนึ่งอ้าว
เอายังไงครับโอ้โห น่าจะจุกสะสมเลยครับ
โอ
จากโดนลำตัวค้รับ
แม่แขนหรือเปล่าครับพี่บอมครับน่าจะเป็นแขน
โอ้ขาครับหรือว่าขาเป็นตะคริวโอ้โหตะคริวขึ้นครับ
หรือโอตะคิวครับ โอ้โห แม่น่าจะเกร็งไปทั้งตัวเลยครับ ตอนแรกนี่ว่าแขนมีปัญหาครับ โอ้ไม่แน่ใจว่าส่วนไหนนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับหน้าขานะ
โอ้นี่ครับขาแข็งเลยครับคุณหุยครับ
โอ้ย แม่อาจจะมีปัญหามาก่อนหน้านั้นแล้วครับนี่ฮะ
โอ้น่าจะน้ำหนักทิ้งลงแล้วก็ผิดจังหวะแล้วครับ
คือจริงๆเตะโดนแขนนะครับแต่ขานี่มันมีปัญหาด้วยครับ โอ้ นี่ฮะ นี่ฮะยืนไม่ไหวครับ โอ้โห
แม่มันขึ้นจี๊ดเลยครับ ดูครับสังเกตขาขวาครับ โอ้โห ค่อยๆทรุดลงไปเลยครับสำหรับสมหวังสามชัยวิเศษสุขก็ทำให้มอสตาฟา
From the blue corner, Iran, Mustafa Aman.